สวัสดีครับ ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังคงต้องเฝ้าติดตามลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการแจ้งเตือนไว้ว่าให้จับตาเฝ้าระวังตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้ จากการที่มีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้ง โดยเฉพาะตามจังหวัดต่างๆ ด้านรับมรสุม และทางภาคอีสานตอนบน ด้านตะวันออก เนื่องจากคาดว่าจะมีแนวของร่องมรสุมจะเลื่อนลงมา พาดผ่านบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมทั้งจะมีสัญญาณการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศ บริเวณทางทะเลจีนใต้ และมีโอกาสเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้ ยังคงต้องติดตามในระยะนี้ ทั้งนี้และทั้งนั้นตามการอัปเดตล่าสุดตามแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ก็เริ่มแสดงแอนิเมชันแสดงเป็นความกดอากาศต่ำและมีแนวโน้มที่จะเป็นพายุได้ในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ จากการอัปเดตล่าสุดนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันสุดท้ายจากการอัปเดตตามแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ซึ่งเป็นช่วงของวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ โดยจะมีทิศทางการเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ เข้าใกล้กับบริเวณชายฝั่งของทางประเทศจีนทางตอนใต้ต่อไป ซึ่งก็ต้องคอยจับตาแล้วก็อัปเดตกันอย่างต่อเนื่อง ทางปภ.เริ่มมีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังนะครับ หรือก็คือกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยเริ่มมีการแจ้งเตือนว่าให้เฝ้าระวังบริเวณทางกรุงเทพทุกเขตและก็ภูเก็ตทุกอำเภอ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก จากรายงานคาดการณ์และก็แจ้งเตือนภัยจากปภ.ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ แปดนาฬิกา ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยจะเป็นเช่นไรต่อไปพื้นที่ใดบ้างจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่สีแดงเข้มทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับช่องรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
เอาละครับ เรามาดูเริ่มต้นกันในช่วงวันแรกเลยนะครับ วันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ รายงานพยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ยังคงคาดการณ์ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทางทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยยังคงมีกำลังอ่อนเล็กน้อยทำให้ในประเทศไทยนะครับยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักได้ในบางแห่งส่วนมากจะเป็นทางด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เช่นบริเวณทางภาคเหนือด้านตะวันตกทางภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลทางภาคตะวันออกสำหรับทางภาคอีสานยังคงมีฝนตกลักษณะกระจายตัวได้นะครับเนื่องจากว่าลิ่มของความกดอากาศสูงจากบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกที่แผ่ปกคลุมบริเวณทางภาคอีสานนะครับถ้าหากว่าเรามาดูในเรื่องของระบบของลมบนชั้นกลางนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าระบบของลมบนชั้นกลางจะมีลักษณะที่พัดค่อนข้างแปรปรวนกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับมาดูทางภาคใต้กันบ้างนะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้ในฝั่งของตะวันตกช่วงนี้นะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่ในช่วงนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีปริมาณของฝนตกลงมาได้อย่างต่อเนื่องแต่มีแนวโน้มที่จะเบาบางลงนะครับคลื่นลมทางฝั่งของทะเลอันดามันยังคงมีคลื่นค่อนข้างสูงห่างฝั่งคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรชาวเรือชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในระยะนี้ส่วนตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปริมาณของฝนยังมีตกได้ในบางพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงตกในด้านของรับมรสุมนะครับเช่นบริเวณทางภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางตะวันตกนะครับเช่นภาคใต้ในฝั่งของตะวันตกและก็ทางภาคตะวันออกนะครับ มรสุมยังคงมีกำลังนะครับพัดเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้าไปปกคลุมอย่างพื้นที่ต่างๆได้นะครับจากนั้นตามความคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาให้จับตาแล้วก็เฝ้าระวังในช่วงของวันที่ตั้งแต่ สิบหกถึงสิบเก้า กรกฎาคมนะครับปริมาณของฝนแนวโน้มนะครับจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งโดยเฉพาะทางด้านรับมรสุมนะครับและก็ทางภาคอีสานทางตอนบนนะครับเนื่องจากคาดว่าจะมีแนวของร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านทางตอนบนของทางประเทศไทยบ้านเรานะครับเริ่มส่งสัญญาณว่าจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางทะเลจีนใต้แล้วก็มีโอกาสนะครับที่ต้องจับตากันต่อในอนาคตที่ยังไม่แน่นอนนะครับว่าจะเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้หรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามยังคงแนะนำให้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลนี้ยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่ ลักษณะอากาศรายภาคในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากสุโขทัยและทางกำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารและอุบลราชธานีภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมและสมุทรสงคราม ภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดทะเลคลื่นสูงอยู่ประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ทางชุมพรสุราษฎร์ธานียะลาปัตตานีและนราธิวาสทะเลคลื่นสูงอยู่ประมาณหนึ่งเมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ทะเลคลื่นสูงอยู่ประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่จากการอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุด สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังคงต้องติดตามสถานการณ์คาดการณ์จะมีการก่อตัวของพายุสองลูกนะครับซึ่งลูกแรกจะก่อตัวในบริเวณทางทะเลจีนใต้คาดการณ์ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นไปและลูกที่สองนะครับจะก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอลในช่วงของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปซึ่งลูกนี้ตามแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม จากการอัปเดตล่าสุดนะครับยังคงต้องติดตามและก็ยังคงต้องลุ้นกันว่าจะสามารถที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุได้หรือไม่จากการอัปเดตล่าสุดแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นความเห็นยังคงไม่สอดคล้องจากแบบจำลองของ จี เอฟ เอส ซึ่งจากการอัปเดตล่าสุดจากแบบจำลองที่สองนี้ก็คือในช่วงของวันที่ สิบ กรกฎาคมจากภาพแอนิเมชันให้มีการก่อตัวของความกดอากาศต่ำทั้งสองลูกพร้อมกันในช่วงของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับแต่ความแตกต่างของแบบจำลองที่สองก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำลูกที่อยู่ในทะเลจีนใต้ทางตอนล่างและสิ่งที่น่าจับตามองน่าลุ้นไปด้วยกันก็คือตั้งแต่ช่วงของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปจากแบบจำลองที่สองนะครับให้หย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้มีกำลังไม่เพียงพอที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้ ฉะนั้นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าจากแบบจำลองแรกก็คือแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม นะครับให้มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนบนและมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุแต่แบบจำลองที่สองให้เป็นเพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก่อตัวในช่วงของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมและก่อตัวในทะเลจีนใต้ทางตอนล่างโดยมีแนวโน้มที่จะไม่มีกำลังแรงพอที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุได้กลับมาดูแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม นะครับถึงแม้ว่าแบบจำลองทั้งสองนี้จะลงความเห็นที่ไม่สอดคล้องกันไม่ว่าจะก่อตัวได้ทางตอนไหนนะครับจะเริ่มก่อตัววันที่เท่าไหร่นะครับหรือว่าจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่อย่างไรนะครับก็ไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญ ประเด็นหลักสำคัญก็คือว่าจากการที่มีการก่อตัวของความกดอากาศต่ำทั้งสองลูกไม่ว่าจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเจ้าพายุทั้งสองลูกนี้ลูกแรกอยู่ในทะเลจีนใต้ลูกที่สองอยู่ในอ่าวเบงกอลเจ้าพายุทั้งสองลูกนี้จะเป็นปัจจัยหลักในการเหนี่ยวนำดึงล่องมรสุมจากจีนตอนใต้เนี่ยเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยบ้านเราฉะนั้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าหากว่ามีแนวของล่องมรสุมเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านทางประเทศไทยตอนบนของบ้านเราเมื่อไหร่ปริมาณของฝนดีงามจะเกิดขึ้นช่วงเวลานั้นๆฉะนั้นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาที่กำลังรับชมและรับฟังกันอยู่ใครมีโปรแกรมนะครับมีแนวโน้มที่จะมีกิจกรรมไว้ทำอะไรในอนาคตก็วางแผนที่จะทำกันไว้ซะนะครับเพราะปริมาณของฝนในช่วงตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นลักษณะของฝนดีงามจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือหากพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆก็คือในช่วงนี้ยังถือว่าปริมาณของฝนยังน้อยตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปปริมาณของฝนในประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นหรือก็คือจะมีปริมาณของฝนดีงามเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันนะครับขอคนละหนึ่งกำลังใจหากว่าฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับช่วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมด สำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ